คนนี้มาแรงสัญชาตญาณบอก
เมยลี่ ถ้าป้ามารู้ว่าแกบ้าผู้ชายอย่างเนี้ย รับรอง บ้านแตก
เธอคนนี้ชื่อเหมยลี่ สาวไทย เชื้อสายจีน
เมื่อนี้จะซอยถึงจะใส่หมอถ้อย
อาม่าแกว่าไงอ่ะแม่
อาม่าแกบอกว่านมแกมันก็ไม่ค่อยมี แล้วยังจะแต่งตัวโป๊อย่างนี้อีก
ภูมิลำเนาเป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิด สถานภาพโสด
แหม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 จำพี่เขาไม่ได้เหรอ เอาวอลลี่ไปเป็นเมียเหอะเอียอายุสามสิบแล้วยังซิ่งอยู่เลย
งานอดิเรกรัว
มันไปโดนอะไรมาเนี่ย วายเท่าไหร่สี่แก้วเหรอ ขวด
เฮ้ยลี่กลับบ้านเถอะพวกกูอยากรีบกลับไปฉลองเดือนไทยกับผัวว่ะ
นี่เพื่อนแต่งงานทั้งทีนุ้ยกลับไปไหนอะ
มึงไม่เคยมีแฟนมึงไม่เข้าใจพวกกูหรอกว่ะ
ก็เพราะว่ากูอยู่กับพวกมึงนี่ไงถึงไม่มีใครมาจีบ
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่ง
ฉันเหงา
ใจ
ฉันกินข้าวคนเดียวมาเกือบสองเดือนแล้วนุ้ย
จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวัง
ก็บอกไปหาแฟนสักคน
โปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม
พี่ทำงานอะไรอะคะ ทำไมต้องทำตอนดึกๆด้วยอะ
ผมเป็นวิศวกรครับ
อย่างนี้ก็ต้องเก่งเลขอะดิ ว่างๆมาช่วยสอนการบ้านเพลินได้ปะ
พี่จบบัญชีมาการบ้านเพิ่มพี่ก็สอนได้
คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน
ไหนแม่บอกว่าจีบผู้ชายก่อนมันน่าเกลียดไง
เหรอ ฉันเคยพูดอย่างนั้นด้วยเหรอ
แต่มันบอกไปตั้งเท่าไรโปรดส่งใครมารักฉันที อยู่อย่างนี้มันหนาวเกินไป อยากจะรู้รักแท้มันเป็นเช่นไร มีจริงใช่ไหม โอ้ โปรดส่งใครมาเป็นคู่กันที่ไม่ทำให้ฉันเดียวดายช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร กับเขาสักครั้ง
ถ้ามีแฟนแล้ว เขาไม่ว่างมากินข้าวกับเราเลย ไม่มีเวลาไปไหนมาไหนกับเราแต่จะมีแฟนทำไมวะ
กับเขาสักครั้ง จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งถึงพอใจ